สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะปามาทักทายค่ะมื้อนี้ปาจะมาชวนกินยำค่ะ ยำรวมมิตร หมูสับแล้วก็ ปลาหมึกเนาะค่ะ แต่ปากำลังจะเฮ็ด ชาค่ะ เอ๊ะไม่ใช่ชามะนาวนะ ไม่ใช่ชามะนาวแต่ว่าเป็น <laughs> ล้างบักนาวค่ะ เพราะว่ามีบักนาวอยู่นี่ แต่ว่าบักนาวนั้นจะเอาไว้ใส่ยำต่างหาก แต่จะเฮ็ดเป็น ชาเย็นนะ ชาไทยนะ เตรียมแนวกินมากินนำกันนะ ตาสะเม็นข้างซ้าย ว้าว แม่นแนวอ่ะ ที่จริงเดี๋ยวต้อง ต้องชงให้เขาเป็น นมนม นี่ เสร็จแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวปาไปเบิ่งปลาหมึกก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเอามายำเพราะว่าเตรียมอันนี้ไว้แน่จักหน่อยแล้วนะคะเนาะเครื่องยำนะคะเนาะ รอก่อนได้ไหมปิ้งปลาหมึกอยู่นะปลาหมึกจะเอาไปกินเคี่ยงค่ะปลาหมึกลวกในส่วนของยำนั้นลวกแล้ว แต่ว่าได้เอาปลาหมึกออกมาละลายแล้วก็อยากจะย่างด้วยนะ เบิ่งมะเขือเทศปลา เห็นบ่มะเขือเทศอ่าแดดมันบ่พอค่ะแล้วก็ความหนาวมันมาเนาะค่ะเนาะมันบ่แดงให้ปานเลยค่ะมันเป็นสีส้มเรื่อๆอยู่นะคะเนาะ อ่าวันอาทิตย์ก่อนๆนั้น เหมือนจะใกล้จะแดงแล้วนะคะ พออากาศมันเย็นลงเนาะค่ะเนาะอ่า ใบก็หดลงน้อยลง นี่ ย่าง อันนี้ก็ ปลาหมึก หนวดหนึ่งปลาหมึกยักษ์มาเนาะ รอก่อนนะ เดี๋ยวลองเพลงรอนะคะเนาะ มีคนขอเพลงมาค่ะปาบ่ได้โคเวอร์เพลงนานแล้วนะคะเดี๋ยวจะลองเพลงนี้ละกัน ถ้าเธอจะไปกับใคร หรือใครเข้ามาสู่ขอ ให้เธอนั้นรอ ก่อนได้ไหม ถ้าเธอจะไปกับเขา เพราะเพียงแค่เราห่างไกล ฉันคงทนไม่ไหว และจะไป หาเธอ อยู่ตรงนี้ไม่เคยมีใคร ถึงอยู่ไกลแต่ใจใกล้เธอ เอาแล้วนะคะเนาะ รออยู่ตรงนั้นนะ เขาจะไปขอกันละ เขาจะไปแต่งละ <laughs> พี่เสกนะคะ cover พี่เสก เฮียเสกนะคะเนาะ จะแต่งอีกรอบแล้ว ใกล้หนาวแล้วค่ะ อากาศเย็นๆแล้วนะตอนนี้ แต่ว่ามันไม่มีลมก็เลย ย่างได้นะคะเนาะ อิจฉาคนมีโมเมนต์ ใส่ชุด เอ่อ ชุด แต่งงานไหม พรีเวดดิ้งไหม <laughs> งามนะคะเนาะ แต่งหน้าก็งาม แต่ง แต่งตัวสวยหล่อเลย เป็น เป็นข่าว ข่าวดังเลยนะ <laughs> อยู่เมืองไทยติดตามนะคะเนาะ เป็นชุดพรีเวดดิ้งแบบมันขายครีมนะคะ ขายครีมหรือขายสเปรย์อย่างสักอย่างนะคะเนาะ สวยหล่อนะคะ แต่งานนี้คนละงานกับ อ่า งานของ อ่า เฮียเสกดา เป็นอีกงานหนึ่งที่ก็ดังเหมือนกัน นะ เมื่อวานเนาะค่ะเนาะ ข่าวทุกหน้าเลยนะคะ ก็มองให้เป็นมุมน่ารักน่ารักนะคะเนาะ มองให้ บ่มีอคตินะคะเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว เอ่อ ไปค้นยำกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวไปยกมากินค่ะ บ่ต้องค้นหรอกเนาะค่ะเนาะ เอามากินรสเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว หาแนวกินมากินนำกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยมาค่ะ มาหาแนวมากินนำกันค่ะ นานๆที่ได้กินยำค่ะ แต่บ่ค่อยกินอาหารแบบรสแบบ จี๊ดจ๊าดเท่าใดนะคะ ชิมสิวุ้นเส้น แซลมอน อืม ยังก็ไม่ใช่ปลาหมึก บ่คือปลาหมึกนะคะเนาะ เป็นส่วนหนวด หนวดมันนะคะ ท้องร้อง อืม หมูค่ะ หมูสับเอง หมักพริกไทยแล้วก็ กระเทียม ใส่รสดีนิดหน่อย คลิปก่อนนี่เบาหลายเกินไปเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้สิเบาหน่อยนะจักหน่อย ขอบคุณพี่นกที่มาย้อนรัวๆให้นะ หลังจากเฮ็ดคลิปเล่นๆเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าลงสู่มือจริงจังเกินไปไหม เฮ็ดเมนูนี้เพื่อที่จะได้กินผักค่ะ แต่หลายเมนูอาหารไทยเนาะค่ะเนาะ มีผักแกล้ม เข้าฤดูหนาว นะคะในเมืองไทย ปลายฝนต้นหนาว คนเข้าพิธีวิวาห์ แต่ปีนี้อาจจะไม่เท่าไหร่นะ โควิด ปานนั่งกินอยู่เมืองไทยค่ะ กินชาไทยไปด้วย พอดีป้าเอาปลามากินแบบซาซิมิเนาะค่ะเนาะ แล้วทีนี้กินบ่หมดค่ะ ก็เลยได้เอามาลวกแล้วก็ใส่ยำ ที่จริงบ่ค่อยมักแซลมอนสุกปานใดค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ คำทักทายเนาะค่ะเนาะ แรงผลักดัน นั่นให้ถึง สามพัน ซับค่ะ หาหมู่กินซื่อๆเนาะค่ะเนาะ บ่ถึง สามพัน ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าก็ อ่า คนที่มาคอมเมนต์ก็ อ่า เป็นคนที่ติดตามกันมานานๆเนาะค่ะเนาะ ก็คนใหม่ก็หาหมู่กินก็มาช่องปาก็ได้ แต่ว่าปากินแนวกินแบบง่ายๆเนาะค่ะเนาะ แนวกินที่ปาแบบ อ่า อยากกินแล้วก็เฮ็ดกินเองง่ายๆเนาะค่ะ อาจสิบ่แม่นรสแซ่บรสหยัง บ่แม่นแบบกินยั่วๆเนาะค่ะเนาะ แต่มาหาหมู่กินค่ะ หาหมู่เว้า จะว่าไปก็ส่ำเว้ากับกล้องเนาะค่ะเนาะ อืม อิ่มแล้วค่ะ คนอยู่เมืองไทยนะคะ โชคดีเราได้ออกไปข้างนอก ไปหากินร้านนั้นร้านนี้อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวหมูแดงเนาะคะเนาะ เย็นตาโฟ อยากกินแหนมเนือง ลาบก้อยซอยแซ แต่ที่นี่ต้องทำเองทุกอย่างนะคะเนาะ ถ้าเราไปร้านก็ก็มีอยู่ค่ะ แต่ว่ามันจะใช้เวลาในการที่แบบว่า เตรียมตัวออกไปไปหาที่จอด ไปสั่งเนาะค่ะเนาะ รอคิดตังค์นั่นนู่นนี่เนาะเนาะก็จะเดินทางกลับมาบ้านแต่ว่าอยู่ทางคนทางเมืองนอกเนาะค่ะเนาะ เพราะเขามีแนวกินที่แบบ อยู่ในตู้แช่แข็งอยู่ในตู้เย็น อยู่ในล็อกเกอร์เขาเอิ้นอิหยังอะ ตู้ในครัวนะคะ จะกินอิหยังก็เฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะเฮ็ดกินตามที่เราสะดวกมีแล้วก็พวกผักอิหยังซี้อาจจะบ่ครบเนาะค่ะเนาะ บ่คือเมืองไทยเมืองไทยนี่ ย่างออกไปหน้าปากซอยนิดเดียวก็มีของให้ซื้อเนาะค่ะเนาะ สะดวกสบายทั้งอาหารสดอาหารวัตถุดิบเนาะค่ะเนาะอาหารตามสั่ง เดี๋ยวนี้ก็แฮ่งมีแบบ ก็เอิ้นอิหยังอะ Foodpanda บ่ สะดวกเลยนะคะเนาะคนอยู่เมืองนอกอิจฉาคนเมืองไทยเด้อค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆที่ เป็นหมู่กินข้าวนำกันเนาะค่ะเนาะเป็นหมู่เว้าแล้วก็ ขอบคุณการติดตามใหม่ๆค่ะจั่งใดคอมเมนต์ไว้ให้เพื่อนๆเห็นคอมเมนต์เจ้าของนะคะ เพื่อที่จะเป็นการติดตามจากเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะป้าอาจจะบ่ได้ติดตามแต่ว่า ถือว่าเจ้าของ ได้ โปรโมทช่องเจ้าของเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ขอให้โชคดีนะคะขอให้มี การติดตามหลายๆเพื่อที่จะได้เป็นรายได้เนาะค่ะเนาะ สำหรับป้านี่ได้หมู่ก็ ดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับทุกคำทักทายบายค่ะ